ความเดิมตอนที่แล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าการลงทุนไม่เหมือนกับการพนัน แต่จะกำเงินกระโดดเข้าไปลุยเองเลยนั้น ก็ยังติดปัญหาเล็กน้อยอยู่ที่การเลือก เลือกไม่ถูก ตัวเลือกมีเยอะจนนับไม่หวาดไม่ไหว แถมแต่ละอันต่างกันยังไง ก็ยังแยกไม่ค่อยจะออก หลายคนต้องพบกับบทเรียนราคาแพง ทั้งโฆษณาเกินจริง ทั้งไม่ตรงปก แถมยังมีรายละเอียดยิบย่อยยุบยับ ทำงานทุกวันก็ยุ่งจะตายอยู่แล้ว จะเอาเวลาที่ไหนมาศึกษาเองอีก ฟังพี่นะไอ้น้อง ให้คนอื่นช่วย
Who let the dogs out?
นวล การลงทุนนั่นมาควบคู่กับความหลากหลาย บางคนก็อาจจะพอรู้จักสินทรัพย์แต่ละชนิดแบบง่ายๆ แต่แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้ลึกรู้จริงมันไปซะทุกตัว จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่ากองทุนรวมขึ้น กองทุนรวมก็เหมือนผู้เชี่ยวชาญ ที่พร้อมจะให้บริการลงทุนแทนเราเสร็จสรรพ แต่ละกองก็ถนัดสินทรัพย์กันคนละแบบ มีผลตอบแทนและความเสี่ยงแตกต่างกันไป เปรียบไปก็คล้ายกับผู้จัดการทีมฟุตบอล ที่คอยวางแผนกลยุทธ์และคัดเลือกนักเตะให้กับ owner เจ้าของตังอย่างเราแค่เลือกว่าอยากปั้นทีมที่เน้นเกมรับ หรืออยากได้แบบพับสนามบุกบูล้างผลาญแล้วไปหาผู้จัดการมาจัดทีมให้ก็พอ กองทุนรวมจึงช่วยแบ่งเบาภาระของเราได้ ไม่ต้องคอยติดตามความเคลื่อนไหว ไม่ต้องมาตัดสินใจรายวันด้วยตัวเอง ถ้าเราเลือกกองทุนที่ตอบโจทย์เอาไว้แล้ว ก็จะมีคนช่วยคัดสรรให้เป็นอย่างดี ไม่ต้องมีความรู้ระดับผู้เชี่ยวชาญ ก็สามารถเป็นเจ้าของสุดยอดทีมกันได้ทุกคน แล้วผู้จัดการแบบไหนดีที่สุด กองทุนรวมนั้นมีมากมายราวกับเม็ดทรายบนชายหาด แต่เราขอย่อลงมาเหลือแค่ 6 แบบแบบง่ายๆ ผู้ชมจะได้ไม่หัวใจวายตายไปเสียก่อนนะครับ เริ่มกันที่กองทุนรวมตลาดเงิน เป็นแหล่งรวมของคนชิวๆ เน้นลงทุนในเงินฝากและตราสารหนี้ระยะสั้น จึงมีความเสี่ยงต่ำมาก เหมาะสำหรับการพักเงินระยะสั้น ใครที่ชอบความผันผวนต่ำและต้องการสภาพคล่อง ก็หันมามองกองทุนรวมตลาดเงินได้เลย ผลตอบแทนก็ดีกว่าเงินฝากอีกนะ อย่างนี้ก็ดีสิ ได้เงินแต่เสี่ยงน้อย ได้เท่านี้ มาที่กองทุนรวมตราสารหนี้ดีกว่า ที่นี่เราได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยจากการถือครองตราสารหนี้ แล้วตราสารหนี้คืออะไรครับ ตราสารหนี้ก็คล้ายๆกับการที่เราเอาเงินไปให้คนอื่นกู้ ถ้าลูกหนี้เป็นรัฐจะเรียกว่าพันธบัตร ถ้าเป็นเอกชนจะเรียกว่าหุ้นกู้ ตราบใดที่ประเทศนี้ยังไม่ล่มสลาย รัฐก็น่าจะหาเงินมาจ่ายคืนคุณได้แน่ๆ โอกาสโดนเบี้ยวจึงต่ำมาก แต่ถ้าอีกฝ่ายเป็นเอกชนก็ต้องดูให้ดีว่างบการเงินของเขาเข้มแข็ง ไม่ชิงเจ๊งปิดบริษัทไปซะก่อน กองทุนรวมตราสารหนี้จึงมีความมั่นคงสูง เหมาะกับคนที่ต้องการพักเงินนานขึ้นอีกนิด โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวน เพราะตราสารหนี้มักจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับหุ้นนะจ๊ะ ตราสารหนี้นะมันน่าเบื่อ ลงทุนทั้งทีทำไมไม่เอาของใหญ่ๆ มาลงขันกันสร้างสนามบินดูสักหน่อยไหมล่ะ ต้องนี่เลย กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานหรือ IFF เพราะยังไงประเทศก็ต้องใช้กระแสไฟฟ้า รถไฟ ท่าเรือ สนามบิน เมกะโปรเจกต์เหล่านี้เป็นโอกาสที่นักลงทุนสร้างกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอ แถมยังได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกด้วย คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว ลงทุนในของที่ใครๆก็ต้องใช้ แบบนี้คงได้กำไรเยอะแน่ๆใช่ไหมครับ รายได้ของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน จะมีทั้งแบบที่ขึ้นอยู่กับกำลังผลิต เช่น กระแสไฟฟ้า กับแบบที่ขึ้นอยู่กับความต้องการ เช่น รถไฟฟ้า ถ้าผู้โดยสารน้อยก็ทำเงินได้ไม่มาก มีความเสี่ยงอยู่ดี ไม่มีการลงทุนแบบไหนได้กำไรชัวร์ 100% หรอก ว้า อยากเกษียณพรุ่งนี้ นอนกิน passive income สบายๆ แบบนั้นไม่มีเหรอ งั้นก็ต้องมาทางนี้เลยจ้า กองทุนรวม Income Fund ไขก๊อกครั้งเดียว น้ำไหลตลอดไป สร้างรายได้สม่ำเสมอให้กับคุณโดยเฉพาะ Income Fund เป็นกองทุนรวมแบบผสม เรียกว่าหน้ารวมมิตรอย่างละนิดอย่างละหน่อย มีทั้งตราสารหนี้ ตราสารทุน อสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน ETF ผสมสินทรัพย์หลายแบบรวมกันมา แถมยังกระจายการลงทุนออกไปทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อลดความเสี่ยง สานฝันให้คุณมี Passive Income เป็นเสือนอนกินได้ ตะกี้ใครพูดว่าเสือนอนกินใช่ไหม ก็ต้องอสังหาริมทรัพย์สิ จะมีอะไรจริงแท้ไปกว่าที่ดิน กองทุนรวม Property Fund หรือ REIT สำหรับคนที่ชอบความจับต้องได้ของอสังหา ทั้งโรงแรม ศูนย์การค้า หรือว่าบ้านจัดสรร กองทุนรวมนั้นใช้เงินน้อยกว่าให้ท่านไปก่อตั้งธุรกิจเองอย่างแน่นอน แถมยังสามารถผสมผสานธุรกิจความเสี่ยงสูงแบบ seasonal กับความเสี่ยงต่ำแบบค่าเช่า เพื่อลดความผันผวนลงไปได้ สานฝันของคนอยากเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ กองทุนรวม Property Fund หรือ REIT จะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง แต่อสังหานำมาสภาพคล่องต่ำนะ ถ้าเป้าหมายคือทำกำไรสูงสุดในระยะเวลาสั้นๆ ก็ไม่มีอะไรมันไปกว่ากองทุนหุ้นแล้วล่ะคุณเอ้ย กองทุนรวมหุ้น หรือกองทุนรวมตราสารทุน มีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนสูงมาก แต่ก็แลกมาด้วยความผันผวนที่มากที่สุดเช่นกัน เหมาะสำหรับคนใจนิ่ง มีเงินเย็น ไม่รีบใช้เงิน ยอมรับได้ว่ามีโอกาสขาดทุน แต่ก็คาดหวังการเติบโตในระยะยาว และจะรู้ได้ไงว่ากองไหนเหมาะกับเราที่สุดอะครับ การจะบอกได้ว่ากองทุนไหนเหมาะกับเรา ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเป้าหมายการลงทุนของเราคืออะไร บางคนอยากได้เงินเร็วๆ คิดว่ารับความเสี่ยงได้มาก แต่พอตลาดหดตัวก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ตลาดหลักทรัพย์จึงแนะนำให้ทุกคนลองประเมินความเสี่ยงของตัวเองก่อน เมื่อรู้ตัวว่าอยากได้อะไร รับความเสี่ยงได้แค่ไหนแล้ว ค่อยมาเลือกกองทุนที่น่าสนใจ โดยดูผลประกอบการย้อนหลัง หรืออัตราค่าบริการของแต่ละเจ้า คุณอาจสบายใจกับกองที่ชาร์จค่าฟรีสูงหน่อย แต่ผลงานดีสม่ำเสมอก็ได้ เพราะราคาที่คุณจ่ายก็คือค่าผู้เชี่ยวชาญที่พร้อม standby ปรับแผนให้คุณได้ทันที หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน กองทุนรวมยังมีตัวเลือกอีกมากมายมหาศาล บางคนชอบการลงทุนแบบมีธีม เช่น สนใจกองทุนหุ้นสื่อสาร หรือหุ้นโรงพยาบาลเท่านั้น ยิ่งเฉพาะทางก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยง เพราะเป็นการลงทุนแบบกระจุกตัว เหมาะกับคนที่มีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจนั้นๆเป็นพิเศษ หรือจะลงทุนในกองทุนต่างประเทศที่มีตัวแปรเรื่อง time zone และอัตราการแลกเปลี่ยนต่างๆ มีความหวือหวาท้าทายให้คุณเลือกได้ไม่รู้จบ เราไม่ต้องรู้จักมันดีไปซะหมดทุกอย่าง สิ่งที่สำคัญกว่า คือรู้ว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทมีความเสี่ยงและผลตอบแทนที่แตกต่างกัน และใจเรารับมันได้ที่จุดไหน เราสามารถเป็นเจ้าของหลายๆทีมพร้อมๆกันได้ ถ้าผลงานของผู้จัดการหลายคนนั้นน่าสนใจ การลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่คิด ตัวเลือกมากมายอาจทำให้หลายคนกลัวไปก่อน แต่ยิ่งมีตัวเลือกมาก ก็ยิ่งมีโอกาสที่เราจะได้พบกับทรัพย์สินที่ใช่ การลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับเราเป็นแบบไหน จะตอบคำถามนี้ได้อย่างมั่นใจ ก็ต่อเมื่อการลงทุนนั้นตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินของตัวเองได้อย่างแท้จริง